สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อจะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงคั่วยอดมะพร้าวใส่ไก่นะคะ พี่น้องมาเบิ่งส่วนผสมค่ะ อันนี้คือน้ำพริกแกงคั่วนะคะซื้อแบบสำเร็จรูปมาค่ะ น้ำกะทิค่ะ อันนี้มาให้เบิ่งเป็นส่วนหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ยอดบักพร้าวค่ะพี่น้อง ยอดบักพร้าวตัวนี้ซื้อแบบสำเร็จรูปมานะคะ พี่น้องนี่ค่ะ เขาหั่นมาให้เรียบร้อยเย่าต้มออกน้ำหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ไก่สะโพกไก่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ใบโหระพาค่ะพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ พี่น้องมาค่ะเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ก่อนอื่นค่ะ ขออนุญาตขยับขากล้อง เอากะทิลงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ขอโทษขออภัยเลยค่ะพี่น้อง ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปแกงคั่วด้วยค่ะพี่น้อง แกงเผ็ดกับแกงขั่วต่างกันหม่องใดนะคะ พี่น้อง แกงขั่วจะกินแห้งกว่าค่ะนะคะ แต่ว่าหันบ่เผ็ด แกงเผ็ดนี่สิแบบเผ็ดอีหลีค่ะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวก็เลยใส่เป็นแกงขั่วค่ะ ผัดกับน้ำกะทิค่ะ ให้หอมแล้วก็ให้กะทิแตกมัน สังเกตเบิ่งว่ายอดสะบใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ผัดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ ให้กะทิข้าวหอม ให้พริกแกงข้าวหอมค่ะ แล้วก็ให้กะทิข้าวแตกมันน้ำค่ะเอาละค่ะ พวกประเภทแกงคั่วแกงเผ็ดที่ใส่กะทินะคะย่อจะบ่ให้แตกมันหลายนะคะพี่น้อง แต่ว่าเวลาเขาเฮ็ดไปเฮ็ดมาเคี่ยวไปเคี่ยวมามันก็อาจจะแตกมันเนาะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ไก่ลงไปรวนค่ะ นี่ค่ะ เปิดไฟแห้งค่ะ แล้วก็รวนไก่ให้สุกพอสะดุ้งไฟก่อนนะคะพี่น้องค่อยใส่น้ำกะทิที่เหลือนี่ค่ะรวนให้ไก่สะดุ้งไฟค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำกะทิที่เหลือลงไปค่ะแล้วเดี๋ยวเพิ่มกะทิอีกหน่อยนึงค่ะ กะทินี่จะบ่ใส่เข้มข้นนะคะ พี่น้องจะใส่พอแบบว่ามีความมันแค่นั้นนะคะแล้วเดี๋ยวจะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำลงไปถ้วยหนึ่ง นี่เลยค่ะพี่น้อง ถ้วยหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าโบต้องการให้มันมันแห้งเกินไปค่ะพี่น้องมันเลี่ยนนะคะ มันจะบ่แซ่บ เอาละค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป ค่ะ แล้วก็ตามด้วยยอดบักพร้าวเลยค่ะ เพราะว่ายอดต้องการที่จะเคี่ยวให้บักพร้าวยอดบักพร้าวเขาอ่อนนุ่มนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย เติมน้ำลงอีกหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าน้ำมันน้อยไปแล้วก็ ยอดสบเติมเป็นกะทิค่ะ จะเติมเป็นน้ำเปล่าลงไปนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ รอให้น้ำเดือดจะข้าวนึงค่ะเราค่อยมาปรุงต่อจ้า ยอดบักพร้าวด้วยค่ะพี่น้องซื้อมานี่ค่ะ ถ้าเป็นไปได้พยายามนี่ให้แกงเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหืนหรือว่าจะเหม็นเหม็นแบบเป็นกลิ่นบูดๆนะคะ เพราะมันเป็นยอดบักพร้าวสดค่ะ แล้วบ่สั่นก็ต้มไว้ก็ได้ค่ะพี่น้อง ต้มแล้วแช่ฟรีซไว้ก็ใช้ได้คือกันค่ะนะคะ เดี๋ยวจะต้มไปเรื่อยๆค่ะ ค่อนข้างสิแก่เนี่ยค่ะพี่น้องทั้งแก่ทั้งอ่อนผสมกันไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะปรุงรสด้วยผงปรุงรสใส่ลงไป อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องอยากจะบอกทุกคลิปเลยค่ะน้ำพริกแกงเผ็ดแกงคั่วแกงส้มต่างๆมันจะมีความเข้มอยู่แล้วค่ะพี่น้องพยายามอย่าใส่หลายด้วยค่ะน้ำปูน้ำปลาค่ะ น้ำปลานิดนึงค่ะ ขออนุญาตสอนฟองจักหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องให้ไก่กับยอดมะพร้าวสุกดีค่ะค่อยใส่น้ำตาลนะคะพี่น้องเพราะว่า เอ่อถ้าต้มโดนเกินไปถ้าเป็นเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะพี่น้องมันจะแตกมันนะคะให้เปิดไฟกลางๆหรือไฟแห้งค่ะพี่น้องนะคะให้ต้มไปจะสิค่ะ มันจะเป็นการต้มให้เดือดค่ะบ่เป็นการเคี่ยวให้แตกมันนะคะ หอมหวนหวนค่ะพี่น้องถ้ายอดมะพร้าวอ่อนๆสดๆเลยค่ะจะดีมากกว่านี้ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่น้ำตาลลงไปใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่ปี๊บค่ะผู้ใดบ่มีก็ใส่ตัดใจที่ยาวค่ะหนึ่งช้อนค่ะเป็นช้อนโต๊ะเล็กนะคะพี่น้อง แล้วก็ชิมรสสักนิดนึงค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ รสชาติเขาจะออกหวานเข้มนะคะ นี่ค่ะ จะออกหวานหวานนิดๆเพราะว่าจะใส่น้ำตาลทรายไปหน่อยนึงนะคะ มีความนัวความเข้มกลมกล่อมเลยค่ะพี่น้องไม่ต้องใส่ชูรสเลยค่ะ หลังจากนั้นใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบโหระพาหอมๆค่ะ เปิดไฟแห้งค่ะ คนให้โหระพาเขาถูกความร้อนบ่ซั้นมันจะเป็นสีไตหนึ่งนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงคั่วยอดมะพร้าวใส่ไก่เนาะค่ะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวจะไปตั้งหมองแจ้งๆให้เบิ่งคักๆค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารไทยง่ายๆเหมือนบ้านค่ะ พี่น้องแกงคั่วยอดมะพร้าวใส่ไก่ค่ะก็ลองหอนๆข้วนหวนๆค่ะ หอมหอมค่ะพี่น้องหอมโหระพานะคะยอดมะพร้าวค่อนข้างสิแก่แน่ค่ะพี่น้อง มันก็จะมีอ่อนมีแก่ผสมกันไปเนาะค่ะ แต่ว่ารสชาตินี่จะออกหวานเค็มนิดๆอร่อยมากๆเลยค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะเฮ็ดให้ลูกให้เต้าเฮากินได้เนาะค่ะพี่น้องขั้นตอนก็บ่ยุ่งยากเนาะค่ะเพราะว่าทุกอย่างใส่เป็นน้ำพริกกับน้ำพริกแกงคั่วสำเร็จรูปค่ะพี่น้องแล้วก็กะทิกับกะทิสำเร็จรูปนะคะเฮาบ่ได้คั้นได้ขูดได้หาอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ